อื้อหือ ชิปปี้ อวดซีนสุดแซ่บ ทำพี่บอยออกอาการหึงแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทั้งน่ารักและแอบซ่อนความแซ่บไว้ในตัว สำหรับนางเอกสาวชิปปี้ ซิริน ซึ่งตอนนี้เธอก็โสดมาได้สองปีกว่าแล้ว และดูเหมือนว่ายิ่งโสดก็ยิ่งเสน่ห์แรงแซงทางโค้ง เพราะไม่ว่าเธอจะจัดทริปเที่ยวทะเลกี่ครั้ง ก็มักจะมีความแซ่บที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอด แถมหุ่นของเธอก็ยังเป๊ะอีกด้วย โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวชิปปี้ เธอก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลเกาะสมุย แถมงานนี้ยังได้อวดหุ่นเป๊ะๆในชุดว่ายน้ำอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าแต่ละภาพที่เธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมนั้น ดูจะแซ่บเป็นพิเศษ แต่ละชุดที่เธอจัดมาในทริปนี้ทำให้ไฟลุกทุกชุดเลย อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มบอยปกรณ์ พี่ชายคนสนิทของสาวชิปปี้ ก็ได้โพสต์รูปคู่พร้อมแคปชั่นว่า กลับมาก็คืออวดใหญ่เลย ดูรูปสุดท้ายหนูหรือยัง แฮชแท็กไม่ดูโว้ย งานนี้ทำให้เพื่อนในวงการบันเทิงหลายๆคนถึงกับต้องเข้ามาแซวกันเพียบเลยทีเดียว